สวัสดีครับผมสำหรับนะครับแฟนๆช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ก็วันนี้น้องช้างนะครับ คุณยายบัวลอยนะครับทีมงานช้าง ตกงานนะครับณวังทะลุนะครับ ก็ รอนะครับ เวลากลับบ้านเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับก็ช่องนะครับสามสาวดาวซิ่งนะครับ ก็นะครับกำลังไลฟ์สดนะครับ เพื่อ นะครับขายอาหารช้างนะครับ ให้กับน้องช้างนะครับวังทะลุนะครับ ทั้งหมดนะครับ ประมาณ 30 กว่าเชือกเนาะนะครับ ตอนนี้ก็นะครับอาหารช้างก็น่าจะเหลือไม่มากแล้วเนาะนะครับ ก็รออีกสักครู่หนึ่งเนาะนะครับ ก็ถ้านะครับไลฟ์สดนะครับขายอาหารหมดเนาะนะครับ ช้างก็นะครับจะได้กินเสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ ถือว่านะครับเสร็จภารกิจในวันนี้เนาะนะครับ ก็นะครับช้างทุกเชือกที่นี้เนาะนะครับ ก็ มาจากนะครับต่างที่เนาะนะครับ บางเชือกก็นะครับ เคยไปอยู่ภาคเหนือนะครับ ภาคใต้นะครับ อยู่พัทยาชลบุรีเนาะนะครับ อยู่ตามปางช้างของเอกชนนะครับ ซึ่งเจอวิกฤตนะครับโควิดนะครับ ก็นะครับ ทำให้ไม่มีรายได้นะครับ ทุกเชือกก็นะครับ ล้วนแต่เป็นช้างนะครับ ของหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน นะครับ ตอนนี้ก็นะครับไม่มีรายได้มานะครับ1 ปีเกือบจะ2 ปีแล้วนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนะครับในการรวมกลุ่ม นะครับ แล้วก็นะครับใช้โซเชียลนะครับเป็นสื่อนะครับแพร่กระจาย เนาะนะครับ ก็การใช้ชีวิตนะครับ ของคนนะครับ ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะนะครับ รวมตัวกันมากก็ไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เที่ยวไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ผ่านสื่อออนไลน์นะครับให้ นะครับนักท่องเที่ยวนะครับหรือนะครับ แฟนๆ FC นะครับของน้องช้างนะครับ ได้ติดตามแทนเนาะนะครับ ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ ก็นะครับถ้านะครับไลฟ์สดขายผลไม้หมดนะครับ ก็น้องช้างก็จะได้กินนะครับผลไม้นะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ด้วยระยะทาง 3 กิโลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เนาะนะครับ ก็หวังว่านะครับ ช่องสามสาวดาวซิ่งนะครับ ก็นะครับจะไลฟ์สดขายผลไม้นะครับ หมด เร็วนะครับ บรรยากาศนะครับ วังทะลุ นะครับบริเวณนี้ก็นะครับจะเป็นนะครับดินแดนรอยต่อนะครับ3อำเภอ2จังหวัดนะครับก็ มีอำเภอท่าตูมอำเภอสตึกนะครับแล้วก็อำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์เนาะนะครับก็มีนะครับน้ำ2สายนะครับไหลมาบรรจบกันนะครับ ก็จะมีนะครับลำน้ำชีนะครับไหลมาจากห้วยเสนงนะครับ แล้วก็นะครับ แม่น้ำมูลนะครับไหลออกมานะครับจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็นะครับทั้งสองสายนี้ก็ไหลมาบรรจบกันนะครับแล้วก็จะไหลลงแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ลงทะเลนะครับ คือปลายทางนะครับ ก็นะครับสำหรับที่วังทะลุนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็จะเป็นนะครับพื้นที่เลี้ยงช้างของนะครับ ชุมชนชาวช้างของเราที่นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับยังเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นู่นนะครับป่าด้านหลังไกลๆนู้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงป่าเลี้ยงช้างทั้งหมดเลยนะครับ นี่คุณยายบัวลอยก็นะครับพร้อมแล้วนะครับหันหัวนะครับพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้ว แต่ยังไม่ได้กินผลไม้เลยนะครับ นะครับ สามสาวดาวซิ่งนะครับสมาชิกอีกหนึ่งเชือกก็อยู่ในกลุ่มใหญ่เนาะนะครับ อันนี้นะครับ เป็นนะครับควานนะครับคนเดียวนะครับเลี้ยงช้าง3เชือกเนาะนะครับเป็นช้างครอบครัวนะครับ ที่ได้นะครับเป็นมรดกสืบทอดต่อกันมานะครับ ครับและนี่ก็คือนะครับต้นสับปะรดนะครับเป็นอาหารนะครับ ของนะครับกลุ่มช้างตกงานณวังทะลุเนาะนะครับ ก็นะครับก็มาลงช่วงเช้าเนาะนะครับ พี่ควานช้างทุกเชือกนะครับก็จะช่วยกันลงนะครับ ก็นะครับนับเป็นต้นนะครับแบ่งเป็นกองนะครับตามจำนวนช้างที่มาในแต่ละวันเนาะนะครับก็นะครับเป็นต้นสับปะรดนะครับสดๆเลยนะครับ ก็นะครับหลังจากนะครับ พี่ๆควานนะครับพาน้องช้างกลับบ้านนะครับ ก็นะครับจะนำรถมานะครับใส่ต้นสับปะรดกลับบ้านด้วยนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะให้น้องช้างไว้กินที่นี่นะครับ ในช่วงที่มาทำกิจกรรมนะครับไลฟ์สดขายอาหารนะครับ เพื่อหารายได้นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะนะครับร่วมๆนะครับ30กองด้วยกันนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นช่วงสุดท้ายของนะครับกิจกรรมที่วังทะลุแล้วนะครับผม ก็นะครับ สำหรับนะครับกลุ่มช้างตกงานที่วังทะลุนะครับก็นะครับก็จะมีกิจกรรมหลักๆนะครับด้วยกันก็นะครับก็คือการนะครับเล่นน้ำนะครับ ในช่วง 11 นาฬิกานะครับกับช่วงเย็นนะครับบ่าย 3 โมงเนาะนะครับ แล้วก็จะมีการนะครับไลฟ์สดนะครับ เพื่อนะครับให้แฟนๆได้ดูเนาะนะครับกิจกรรมนะครับของน้องช้างด้วยนะครับอย่างนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ แดนโชว์นะครับไลฟ์สดนะครับ นะครับเป็นการนะครับเต้นนะครับแสดงนะครับให้ดูอีกหนึ่งอย่างเนาะนะครับ ว่านะครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็นะครับไม่สามารถมาดูได้ด้วยตาตัวเองเนาะนะครับก็ต้องนะครับดูผ่านสื่อโซเชียลเนาะนะครับ ก็นะครับ กลุ่มช้างที่วังทะลุนะครับทั้งหมดนะครับ ก็นะครับจะเป็นช้างเชือกใหญ่เนาะนะครับที่นะครับเคยให้บริการนะครับ แท็กซี่ช้างนะครับตามปางช้างเนาะนะครับก็จะมีเชือกเล็กแค่นะครับไม่กี่เชือกเนาะนะครับ เกือบทั้งหมดก็นะครับเป็นช้างเชือกใหญ่เนาะนะครับ ก็ นะครับเคยให้บริการนะครับแท็กซี่เนาะนะครับแล้วก็ อาบน้ำเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวนะครับตามปางช้างนะครับ ก่อนที่โควิดจะเข้ามาเนาะนะครับ ตั้งแต่โควิดเข้ามานะครับก็ไม่ว่าจะเป็น นะครับคนนะครับสัตว์นะครับก็ลำบากด้วยกันทั้งนั้นเนาะนะครับ ก็โดยเฉพาะชุมชนของเรานะครับ ที่นะครับเป็นชุมชนที่มีช้างเลี้ยงนะครับที่เยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนาะนะครับ ซึ่งนะครับช้างทุกเชือกนะครับก็จะเป็นของ นะครับ พ่อควานนะครับเป็นนะครับมรดกตกทอดนะครับเลี้ยงสืบทอดต่อกันมานะครับไม่ใช่ช้างของนายทุนนะครับ หนึ่งครอบครัวนะครับอาจจะมีช้างนะครับ 1-3 เชือกโดยประมาณเนาะนะครับ ก็บางคนก็มีเชือกเดียวบางคนก็นะครับมี2เชือก3เชือกซึ่งนะครับเป็นช้างแม่ลูกเนาะนะครับ เลี้ยงนะครับสืบทอดต่อกันมานะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ บรรพบุรุษของเรานะครับก็นะครับเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วนะครับ ก็เคยเข้าไปกับ นะครับช้างป่านะครับฝั่งกัมพูชาด้วยเนาะนะครับ ก็นะครับบางเชือกนะครับก็นะครับ ได้สืบนะครับเชื้อสายนะครับสายเลือดมากับช้างป่านะครับตั้งแต่นะครับ 50-60 ปีที่แล้วเนาะนะครับก็เลี้ยงสืบทอดต่อกันมานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นมรดกนะครับ ของชุมชนนะครับ ชาวกวยของเราที่สืบทอดต่อกันมานะครับ วิกฤตโควิดแบบนี้ก็นะครับ อะไรช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกันไปก่อนเนาะนะครับโดยเฉพาะช้างนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์นะครับที่กินเยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนาะนะครับก็จะกินอาหารช้างเฉลี่ยนะครับ 10% ของน้ำหนักตัวเนาะนะครับเชือกหนึ่งก็หนัก 3-4 ตันนะครับก็กินวันละนะครับ 300-400 กิโลเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ได้ให้ทีเดียวนะครับ 300-400 กิโลนะครับถ้าให้ทีเดียวก็นะครับ ทั้งกินทั้งเหยียบทั้งขี้ทั้งเยี่ยวใส่ ก็สุดท้ายจริงๆครับนี่ก็นะครับมี FC นะครับผู้ใจดีเนาะนะครับ ก็เหมาอาหารช้างนะครับเกือบ100ตะกร้าเลยเนาะนะครับเพื่อนะครับ น้องช้างตกงานที่วังทะลุเนาะนะครับ ก็นะครับหมดรอบนี้นะครับ ก็จะได้เดินทางกลับบ้านเนาะนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ค่ำเนาะนะครับ ก็นะครับรอ FC นะครับ เหมาอาหารช้างนะครับจนหมดนะครับตามจำนวนเลยนะครับวันนี้ กินอย่างอร่อยนะครับ มีทั้งมันแก้วแตงกวากล้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมเนาะ นี่นะครับ เชือกเล็กนะครับน้องพร้อมทรัพย์1เชือกนะครับแล้วก็อีกเชือกหนึ่งนู่นครับผม น้องเหมยเหมย นะครับก็ควานช้างนะครับปรบมือขอบคุณนะครับ FC นะครับที่เหมาอาหารช้างในวันนี้นะครับ ก็นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่องคุณยายบัวลอย Family ด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะนะครับ แล้วก็นะครับฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook นะครับคุณยายบัวลอย Family นะครับ ก็นะครับ จะโพสต์รูปสวยๆนะครับ เกี่ยวกับช้างเนาะนะครับเหมาะสำหรับนะครับ ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับคุณยายบัวลอย Family ด้วยนะครับผม นะครับและนี่ก็นะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็นะครับเป็นการนะครับกินผลไม้นะครับ
ยายนวลก่อนนะยายนวลจันทร์ยายขนตายาวที่สุดในโลก ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปติดต่อ
ดีแล้วคณะพี่ยายให้กับว่าที่ต้นเนื้อเรื่อง
มอบนะ100 คะแนนจากแม่เก่ง
นะครับและนี่ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งเชือกนะครับสมาชิกของกลุ่มช้างตกงานนะครับ ชื่อว่าน้องเหมยเหมยนะครับอายุ6 ขวบเนาะนะครับวันนี้ขอนะครับลงน้ำก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ นี่ก็นะครับพื้นที่ลงน้ำนะครับก็นะครับสะดวกสบายเนาะนะครับเป็นพื้นคอนกรีตนะครับลาดเอียงนะครับประมาณ45 องศาเนาะนะครับ ก็ นะครับโอ้โหน้องเหมยเหมย นะครับน่าจะชอบอากาศร้อนเนาะนะครับก็เลยอยากจะเล่นน้ำนะครับ ทั้งเล่นทั้งกินเนาะนะครับก็นะครับเป็นนะครับแม่น้ำนะครับเธอทำให้น้ำนะครับไม่ได้นะครับขังเนาะนะครับเวลาช้างขี้ช้างถ่ายลงนะครับน้ำก็ไม่ได้เป็นน้ำเสียเนาะนะครับก็จะไหลนะครับไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็ทำให้น้ำได้ เปลี่ยนหมุนเวียนนะครับถ่าย นะครับ น้ำเสียไปด้วยเนาะนะครับ น้องเหมยเหมยทำอะไรครับน้องเหมยเหมย น่าจะชอบเล่นน้ำนะครับสำหรับน้องเหมยเหมยนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับน้องช้างเขาก็อยากอาบน้ำเนาะนะครับเพราะว่าช้างนะครับไม่ได้มีเหงื่อนะครับไหลออกมาเหมือนมนุษย์เหมือนคนเรานะครับ ก็จะขับออกมานะครับในรูปแบบของนะครับน้ำปัสสาวะนะครับ นี่ก็นะครับ รู้สึกว่านอนแล้วนะครับสำหรับน้องเหมยเหมย
ไปแล้วนะคะขณะนี้ออมสินนะออมสิน น้ำเพชร เชือกที่สองนะ น้องแอน หุ่นนะไม่เป็นที่ เหมือนกับว่าหุ่นนะหุ่นน้องแอนนี่โอ้ยไม่น่าห่วงนะเนื่องจากว่ากลัวมืดจำอ้าวจำอ้าวเลย หุ่นน้องแอนไม่เป็นอุปสรรคในการเดินนะแม่ FC ไปแล้วนะด้านโน้น ออมสินนะอาศัยช่วงจังหวะ ขายาว นะขาออมสินยาว ก้าวเอาก้าวเอานะไปแล้วเชือกแรกด้านนู้นเลย
เหมือนกัน
กินยังเลยอ่ะป๊อป
จีน่ากันเบี้ยวมาจีจีบุญเนอะ
กินยังอ่ะ
เบี้ยวเจ้าเบี้ยวอ่ะ จีเจ้าเบี้ยวไม่กด
เย็นเว้ยเย็นเว้ย
สตาร์ตามมา เซเว่นเสียเพื่อเต้ที่
เพื่อกับมันอาเลย
เสียเพื่อเต้สตาร์เว่น